เอาคือพอถอยไปกบตัวนั้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังเลยมาเนี่ยมาเก็บ เบิ้งถั่ว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องชาวยูทูบทุกท่านครับ ภาคนี้มายืนเหี่ยวอย่างนี้ก็ถ่ายกล้องมาแห้ง ทีนี้จะพามาดูวิธีการกลบร่องครับ กลบร่องกลางครับ ตรงหัวงานครับ ถ้าไม่กลบให้เขาว่าผีบ้าครับ ผีบ้าไถนาครับนี่ครับวิธีการ กลบก็ เอา แขนข้าง ข้างขวา ลงให้มากเท่าที่มากได้ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับขาหลังยกขึ้นให้สุดครับ ให้ลอยมากที่สุดครับวิธีการกลบร่องครับนี่ครับ ให้ ผานใบแรก ลง ลงกว่าทุกใบครับเดี๋ยวให้ใบสุดท้ายลอยครับลอยได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับ วิธีการกลบร่องครับนี่ครับเนื้องานก็จะออกมาสวยครับ สวยครับเนียนกิ๊กครับดูครับ ไถคาดครับตัวนี้ไถคาดครับ ดูครับไถคาดครับ เนียนกิ๊กครับ ไถเนียนกิ๊กครับ การไถการอะไรก็ขึ้นอยู่ที่การปรับตั้งด้วยครับ ปรับตั้งได้ครับคาดได้ ก็ เนื้องานก็ออกมาดีครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งผาน การปรับตั้งผานการตั้งระยะคาดให้มันเข้ากับหน้างานได้ก็ โอเคครับ บางคนปรับตั้งผานได้แต่ คาดไม่เข้ากับหน้างานก็จบครับ ต้องรู้วิธีการปรับแต่งคาดให้เข้ากับหน้างานด้วยครับ จะได้ตัวนี้เป็นรอบสองครับนี่ครับไถรอบสองครับ รอบแรกมาปั่นครับทีนี้ข้าว ข้าวไม่ได้ผลตามที่ ตั้งใจไว้ครับเจ้าของนาสั่ง สั่งทำใหม่เลยครับสั่ง หว่านใหม่ครับรอบแรกปั่น รอบสองไถครับ นี่ครับ รอบแรกปั่นไปครับรอบสองมาไถครับงานออกมาเนียนครับเนียนมากครับ ปรับตั้งผานได้ อะไรได้ครับผาน คาดก็มีส่วนครับ คาดปรับตั้งได้ก็มีส่วนครับทำให้เนื้องานออกมาดีครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งครับ จอร์จหำน้อยเป็นคนบรรเลงครับกบล่องครับดูครับ พาดูครับ เนื้องานออกมาดีครับ ข้อเสียของการไถคือรอบแรกครับ รอบแรกมันจะไม่โดนคาดครับ นี่ครับถ้าเป็นไถกบเข้านะครับ ถ้ากบเข้าข้างนารอบแรกจะไม่โดนคาดครับ เวิร์ด นี่ครับ วิธีการกบการอะไรก็จะประมาณนี้ครับใบสุดท้ายมันจะลอยครับลอย ลอยสูงกว่าทุกใบครับ วิธีการกบการอะไร นี่ครับวิธีการปรับตั้งก็มันไม่ยากครับเอาแค่แค่แขน แขนข้างขวาลงให้ได้มากที่สุดครับเท่าที่จะมากได้ครับ แขนข้างขวาลง แค่ นี่ครับ ไปนู่นแล้วครับเดี๋ยวรอ มาดู ข้างล่างครับแปลงแปลงล่างครับแปลงใหญ่ครับ มาดูแปลงข้างล่างครับดูครับดูเนื้องานครับ นี่ครับ ไม่เป็นร่องไม่เป็นคูเลยนะครับนี่ครับดูเนื้อหน้างานครับดูครับ ดูครับ ไม่เป็นร่องไม่เป็นคูครับเป็นเนื้อเดียวกันครับนี่ครับ ปรับตั้งผานได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย เบื้องนู้นก็เป็นสันนั่น ฮะ ฮะ โอ้ยบ่าเสียง ดูครับ ดูเนื้องานมันก็จะประมาณนี้เกียดเกียดแล้วนี่ ดูเนื้องานมันก็จะประมาณนี้ครับดูครับ เรียบเรียบเนียนเนียนครับ นี่คือปรับตั้งผานได้ครับปรับตั้งผานได้ตั้งคาดให้เข้ากับองศาผานได้ครับ มันก็เนื้องานมันก็จะมาเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับงานก็ออกมาสวยครับออกมาเนียนครับ เหมือนกับปั่นครับมองมองมองไกลๆอย่างกับ ปั่นครับมันเรียบมันเนียนครับ นี่ครับดูครับสังเกตที่หน้างานครับดูครับ ดูพื้นครับนี่ครับ เรียบไม่เรียบดูเอาครับ ถ้า ปรับตั้งผานไม่ได้ คาดไม่ได้มันก็จะเป็นคูครับ เป็นคูเหมือนเขายกล่อง ปลูกมันครับ นี่ครับนี่ครับงานเนียนๆครับ คือไม่ได้อวยไม่ได้โม้อะไรครับนี่ให้ดูหน้างานครับ หน้างานมันก็ออกออกมาเนียนครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง ได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งผานครับ คาดได้ไหมผานได้ไหมครับมันขึ้นอยู่ มันมันมีองค์ประกอบของมันครับ นี่ครับคาดตัวนี้ใช้มาเข้าปีที่ห้าครับ ใช้ดีครับตัวนี้ครับคาด ปรับตั้งผานได้อะไรได้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจบครับ ดูครับนี่ นี่ครับงานกบ กบล่องกลางครับ แบบนี้กบ กบรอบเดียวได้ครับไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งสลับก็ได้ครับตัวนี้ครับ ไม่ต้องวิ่งสลับมาก็ได้ครับ กบรอบเดียวก็จบแล้วครับงานออกมาสวยแล้วครับ งานเนียนๆครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ ที่เราปรับตั้งด้วยครับ งานจะออกมาเนียนไม่เนียนก็ขึ้นอยู่ที่เราปรับตั้งครับ ส่งงาน ส่งงานไถวางคาดเนียนๆครับ ตัวนี้เป็นรอบที่สองครับรอบที่สองเจ้านี้หกไร่ครับรอบที่สอง ก็ช่วงนี้ก็งานหว่าน ซ่อมหว่านอะไรก็ค่อนข้าง พอสมควรครับเยอะ เยอะพอสมควรครับเพราะว่า ทำไปรอบแรกแล้วมันมันไม่ได้ผลครับ ทำไปรอบแรกไม่ได้ผลคือมันข้าวไม่ ออกไม่ดีตามเป้าครับ ข้าวไม่สวยไม่อะไรครับ ไม่ตรงตามเป้าครับที่ต้องการครับ งอกช้าบ้างอะไรบ้างครับ ปีนี้ใครมีข้าวปลูกไม่มาก ต้องวิ่งหาข้าวปลูกครับ อย่างคนในหมู่บ้านก็ วิ่งหาข้าวปลูกกันเยอะครับเพราะว่า เราเราไม่ได้ สำรองข้าวข้าวพันธุ์เมล็ดข้าวพันธุ์ไว้เยอะครับ ทีนี้มันเลย ผิดเป้าครับปีนี้ครับผิดคาด มันมันไม่ตรงตามคาดครับ ปีนี้ครับ หลายคนก็ได้หว่านซ่อมครับของผมเองยังได้หว่านซ่อมครับ นาเจ้าของเองก็ได้หว่านซ่อมครับ ปีนี้ก็หมดไปเยอะเหมือนกันครับทั้งข้าวปลูก ดีที่เรา เอาพันธุ์เมล็ดข้าวไว้เยอะครับ เลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอะไรมากมายครับ ทั้งข้าวกขสิบห้าทั้งข้าวมะลิใหญ่ครับ เรากักตุนไว้พอสมควรครับ นะครับ ตรงมุมมันลึกครับ ตรงมุมมันลึกแล้วก็ถมให้ครับ เพราะว่าเพื่อเพื่อให้ข้าวมัน มันขึ้นได้ตรงมุมครับแล้วก็ มุมมันจะไม่ลึกด้วยครับน้ำจะไม่ขังมากเท่าไหร่ครับก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งครับ นี่ครับเนื้องานมันก็ออกมาสวยครับ ถูกใจโดนใจเจ้าของนาครับ นี่ครับ เราก็ทำให้แบบนี้ทุกเจ้าครับ ตรงมุมตรงอะไรมันมันก็จะไม่ลึกครับ ดูมึง รูป เนื้องานมันก็ออกมาสวยออกมาเนียนออกมาดีครับ เสียเวลานิดหน่อยครับมันก็ได้ใจเจ้าของนาครับ นี่ครับ ดูการครับปรับตั้งครับนี่ครับองศามันก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ มันก็จะเข้าแต่ใบแรกครับนี่ครับ งานกบร่องเนียนๆครับ แบบนี้เนื้องานออกมาดีครับสวยครับ ไม่ใช่ให้ เพื่อเอาสูบไปใส่พอเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับวิธีการกบร่องครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับ ที่การกลบร่อง ก็ไม่ได้บอกวิธีอะไรมากมายครับ แนะนำเพื่อเป็นแนวทางครับ นี่ครับแบบนี้เนื้องานก็จะออกมาดีครับ อีกอย่างก็ โดนใจเจ้าของนาด้วยครับ เนื้องานออกมาสวยครับ การปรับตั้งค่าได้ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสำหรับวิดีนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ